สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพจแม่บ้านบ้านๆนะคะ <laughs> วันนี้นะคะแม่บ้านบ้านๆนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูต้น เอ่อกวักมรกตของแม่บ้านนะคะ นี่หลังจากที่แม่บ้านใช้สูตรเอ่อ เร่งการแตกหน่อ นะคะ หลังจากที่แม่บ้านเนาะใช้ไอตัวน้ำยาเร่งการแตกหน่อของแม่บ้านนะที่สูตรของแม่บ้านทำนะคะ ปรากฏว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ น้องเขาแตกหลอดใหม่ แตกหน่อใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม อันนี้น้องเขาสวยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะเผือก เอ่อ ไม่ไม่เผือกนะคะ ฝั่งนู้นเนาะเขามีเป็นอ่าด่างนะคะ เพื่อนๆ นี่ อ่า แล้วมาดูอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็แตกหลอหน่อใหม่แล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ จากตอนแรกแม่บ้านได้มาแค่สองกิ่งเองนะคะ เนี่ย กิ่งนี้ กับกิ่งนี้ เนี่ยกิ่งข้างหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งใหม่นะคะ ที่เขามาอยู่กับเราเนาะเขาได้สูตรรดน้ำแบบที่แม่บ้านรดไปนะคะ แล้วนี่ค่ะเขาก็มีหน่อใหม่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ ข้างหลังเขามีอีกนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ นี่นี่นี่ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นหน่อใหม่ของเขาอีกเหมือนกันนะคะเขาแตกหน่อดีมากๆเลยนะคะ อืมเขาแตกหน่อดีมากๆ อันนี้ก็คือต้นนี้แม่บ้านได้มาใหม่นะคะ เนาะ ตอนนี้ก็คือก็ตอนที่รดน้ำเขานะคะ ก็จะใช้สูตรนะ น้ำยาเร่งการแตกหน่อ ที่ที่ของแม่บ้านทำนะคะ ปรากฏว่ามันได้ผลดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะเพจแม่บ้านบ้านๆค่ะ
สวัสดีครับคุณฟินครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับน้องโอริฟินนะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรนะก็คือว่ามันจะเร่งการแตกหน่อนะคะ
แม่ แม่
ของต้น กวักมรกตนะคะ อันนี้
ก็ มัน
กวักมรกตด่างของเราเอาใส่เลยค่ะ
ใส่เลย ใส่เลย
อันนี้คืออะไรคะโอริฟินนมเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยว ใส่แม่เราจะใส่ให้เอง
ใส่เลยโอเคค่ะ นมเปรี้ยวหนึ่งห่อ เอ้ยหนึ่งขวดใช้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ
แม่มา
อันนี้ก็คือ เอ็มร้อยหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะหนึ่งห่อนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้
มาใส่ให้
อ่ะ อันนี้ใช้หกนะลูก อ่ะ
ได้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 มา
อ่ะ อ่ะเป็นใส่ อ่ะ
มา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 
อ่ะ หยิบเลยเทลงไป อันนี้ก็คือผงชูรสนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนเลยนะ พอแล้วลูก พอแล้วค่ะ
โอเคมา
กะปิค่ะกะปิ
มา มาเป็นตักให้เอง
อันนี้มันจะตักยากนิดนึงเดี๋ยวแม่ตักเอง
เป็นตักให้เอง
เดี๋ยวเอาฟินคอยใส่เนาะ
โอเค โหชิ้นก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่อยู่นะค่ะ
เราชิ้นใหญ่เลยไม่ใช่ชิ้น
กะปิหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนแกงของเราเนี่ยแหละค่ะ
มามาเอามามา
ปริมาณไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะมากเอา
มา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 
ใส่ค่ะ
อย่า
ช้อน
อดน้อยอดชน โอเค ชิ้นไม่เป็นปิดฝาแล้วนะ
ครับ
ปิดฝาแล้วนะ
ค่ะปิดฝาเลย โอเคค่ะ
เปิดเปิด
แล้วแม่เปิดแม่เปิดนะต้องเปิดเบาๆนะคะอ่ะทีนี้ก็ปั่นให้เข้ากันค่ะ
ว้า เป็นกวักมรกต
เอ่อ แม่แม่บ้านบ้านบ้านจะใช้เอ่อเป็นเครื่องปั่นนะคะ เพราะว่า เอ่อ
แม่ แม่ แม่ครับ ทำเหมือนมัน เหมือนอันนี้เลยอะแม่ทอร์นาโด
อืม
ใช่แม่ทอร์นาโดใช่ไหม พอแล้วมึงนี่เสียงมันดัง
พอไหมลูก
พอแล้ว
โอเค
พอแล้ว
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะ เราก็เก็บใส่ขวดเอาไว้เลยแช่ตู้เย็นเนาะ
กินเหม็นมาก
กลิ่นมันก็จะเหม็นกระปินิดนึง
ใส่ขวดไหน
ใส่ขวดนี้ค่ะ นี่ แล้วก็หาขวดอะไรก็ได้นะคะ มาใส่ไว้
แม่
นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้แม่บ้านเขาไปใช้มันเป็นขวดชา
แม่ แม่
ชานม เป็นขวด
แม่
ครับ
ไม่ใส่น้ำบ้างอ่ะ
ใช้อยู่แต่ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นขวดชานมนะคะ ที่เราสั่งมากินล่ะค่ะ เนื้อทีนี้มันก็เราก็เก็บขวดของเขาไว้
พี่จูพี่จูสั่งมากินน่ะ
ค่ะ
ใส่น้ำอ่ะ
ลูกสาวสั่งมากินเนาะ ทีนี้อ่า
ใส่น้ำไหม
เดี๋ยวนะ
ใส่น้ำไหม
อึ๊บ นี่ แล้วก็ทำไว้อย่างนี้เลย
อ่ะเอาน้ำไป
พอเวลาเราจะใช้นะคะเพื่อนๆ ก็นี่เลยค่ะ น้ำเปล่าขนาด หนึ่ง ลิตร หรือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ
แม่
น้ำ น้ำยา
แม่
พอเวลาเราจะใช้นะคะ ก็คือน้ำยาสูตรเร่งการแตกหน่อของเราเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ กับน้ำประมาณ หนึ่ง ลิตร เออ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ อันนี้นะ โอเคค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย
ใส่ไหนต่อใส่เล
นี่ไงลูก อืม ใส่น้ำ
ย
แต่ว่าแม่จะใส่อีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้แม่เทไม่เต็ม ไม่ ไม่เต็มช้อนนะคะ เพราะกลัวมันหกนะคะเพื่อนๆ นี่เลย
แม่คนไหม
ไม่ต้องคน เพราะว่ามัน มันคนไม่ได้ เราจะเขย่าเนาะ นี่ค่ะ
เขย่าเลย
โอเค
เขย่าแล้วนะ
อันนี้ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวมันหกเนาะ
ไม่เขย่าแล้วนะ
นี่ค่ะ แล้วก็เขย่า นี่ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้เลย นี่เลยค่ะ แล้วก็ไปรดนะคะ อ่า อาจจะรด
รสอะไร
รดต้นกวักมรกตของเรานะคะ สัปดาห์หนึ่งรดสักหนึ่งครั้งนะคะ รดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งพอนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เลย เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านอ่ะ ก็จะหาสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ มาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ